เกาะสองมือไว้ไอ้เหี้ย ไปเลย
เลยไป เฮ้ยเดี๋ยวได้กระโดด
อ้าว ไม่ได้
แล้วเกือบแล้วนิดเดียวนิดเดียว มึงคิดว่ากูปล่อยจะเกิดอะไรขึ้นวะ ถ้ากูปล่อยกูจะกระโดดขึ้นไปได้ปะ
ลองดิ
เฮ้ยลองละมันไม่ได้เลย
เชื่อเราโซ่ขาดเราทำไงเนี่ยไอ้สัส ติ่งเนี้ยมันมีโอกาสอยู่จาก ผู้เล่นเคาน์เตอร์เก่าอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วไงอ่ะ
เดี๋ยวมึงต้องเอาลงมาไม่ใช่เอาขึ้นไป
เอาเหรอ
เดี๋ยว มึงไงวะ
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวมึงขึ้นไปคนเดียวเหรอเฮ้ย
ไม่มึงมาขึ้นฝั่งนี้เอา
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่กูเดี๋ยวพี่กูเดี๋ยวพี่กูเดี๋ยวโทษนะ อีกบนเกาะอีกบนเกาะ อีกบนเกาะไว้ เออเหลี่ยมไป
ขึ้นไปทัน
พี่ทันแล้วเหลี่ยม เตรียมรับไอ้เหลี่ยมเตรียมรับไอ้เหลี่ยม
เฮ้ย
ดึงไม่โดน
เดี๋ยว
เฮ้ย ไปเลย ไอ้เหี้ยมึงดูไอ้เฟรม เฮ้ยเฮ้ย มึงทำเหี้ยอะไร
รออยู่
กูเป็นคนนั้นมึงข้ามมาได้นะเว้ย กูเป็นผู้มีบุญคุณนะเว้ย มึงทำเหี้ยอะไรเฮ้ย ถ้ามึงยังมีจิตสำนึกอยู่มึงก็เอากูขึ้นไป เอ้ย มึงปล่อยกู
อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ
โอ้ยมันไหลมันไหล
เร็วเร็วเร็วว่ะกูไม่รู้ว่าจะไปต่อ
อ๋อถึงแล้วอ๋อ เออ ไอ้เหี้ย
อันนี้ต้องทำลายแผนกันน้ำวะแต่กูขึ้นเรือเลยกูปลอดภัย
เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
โอ้ ไหลไหล
เหลือมึงขึ้นเรือเลย
โอ้ เราต้องเกี่ยววะ
ไอ้เหลือไม่มึงขึ้นเรือไอ้พี่ทำลายแผงกั้นน้ำ
ยังไงวะ
ผีอ่ะผี
ทำยังไงอ่ะ
ไอ้เหลือมันทำท่าที่อะไรอ่ะ ผีแบบนี้ ผีเปิดน้ำผีเปิดเลย เฮ้ยไอ้ผีกูตัวกูโตกูโต เฮ้ย เดี๋ยวต้องยืนกลาง ผีทำลายแผงกั้นน้ำเมื่อโซ่ออกสีสัตว์
เหรอ
เหลือมันทำ
โอ้ย
เกิดไหนอะ
ยังจะจมน้ำแล้ว
เอาออกไม่ได้อะควายเลย มันก็เอาออกแล้ว เอาตัวชนเปล่า
เออเอาเรือไปชนปะวะ
ไม่มึงก็เกี่ยวกับไอ้นั้นน่ะเกี่ยวกับไอ้เทพเคนน่ะแล้วมันก็เปิดให้มัน
อ๋อเออยิ้มเกี่ยวเคนแล้วก็สั่งพลิกอ่ะ
อ๋อ ตัวอยู่ข้างล่างนะ
ภูมิใจจริง
อุ้ยใครมา
ลงไป รอ
ๆอีช่วงเวลามันไหนอีช่วงเวลามันไหนอีช่วงเวลา วางหาที ตาม
หรือมันออกไปแล้ว
แล้วกูเตะมัน
เฮ้ยไปเกี่ยวเอาโซ่มันติดอ่ะ ข้างล่างโซ่มันติดอยู่ในน้ำอ่ะไอ้ทิศ ไปแก้โซ่ดิ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ช่วย อีเรื่องไม่ก็ทำให้กูภูมิใจเลยไอ้เหี้ย
มันต้องแก้โซ่อ่ะ
หายละ อุ้ยได้แล้วเดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวได้แล้วยัง เอ้ยมา ไม่ต้องสรรหาดึงได้
ช่วย
ไม่ต้อง
เดี๋ยวกูไปดึงไอ้นั่นข้างล่างก่อน มันติดตรงนี้ปะวะ
มันติดเหี้ยจริงจริงไม่ดึง
กูว่ากูไม่ได้ดึง ไปเอา
เอ้ย เดี๋ยวจำไว้นะไปดึงข้างหน้า เดี๋ยวไปเล่นใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเรือมันที่อะไร
เอามาช่วย
ไปได้แล้ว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  จิมเอาเรือมาให้ใกล้พวกกูดิ
แก้ขอยัง
ผมไม่ยอมให้พวกกูได้โดดลงไปพอดี ใกล้ให้ติดเลยให้ติดเลยเฮ้ยเริ่ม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 
มือโดนไอ้
ไม่ให้ติดเลยเดี๋ยวรอดีก่อนนะ ไอ้ที่นี่ปล่อยเรือกลางไอ้เหี้ย
ไอ้พีทเอาเรือมา
<laughs>
โอ้ยเหี้ยเรือพลิกไอ้สัส
เออ
กูกดเลยนะ
อย่าเพิ่งเอาเรือลงน้ำก่อน
พร้อมยัง
เอาดิ
กดเลยนะ
เออ เร็วเร็วมาเร็ว
อ้าว
ได้ได้ไม่ผ่าน กู ก่อขากู ได้ ได้
อุ้ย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  กดเรือ
เอาไงต่อ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กูตกใจ เพื่อน
ฮะ
เหมือนจะผิดทางเลย
หรือเปล่า
ไม่ว่าเราต้องขึ้นตรงนั้นไม่ใช่หรอ
คือการหันไปต่อไง
อ๋อใช่ต้องขึ้นกังหัน ไป
มึงจะมาเกาะกูทำเหี้ยอะไร กังหันมีเป็น10 ใบ
มันไม่หมุนอ่ะ
ต้องปล่อยดิ
เออมันประกอบคู่อ่ะ
อ๋อมันหนักเกิน มาแล้วมาแล้วหมุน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 แล้ว
กูต้องไปไหนนะ
มันจะมีให้ที่ข้างบนอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยไปไม่ได้โอ๊ย อ๋อดูแล้ว ขึ้นไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำไงต่อ มาแล้วอ่ะ
มันมีนั่นปะ
เต็มเต็ม
คันโยก
ปล่อยนะ
เออมาดิ อ่าแล้วดีอย่าดิ้น ดี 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 ดีมันปล่อย เราจะตกกันหมด ต้องช่วยเหลือก่อนมันต้องมาพร้อมกัน
กูจมน้ำ
เหลือที่ไหน
อยู่ข้างล่าง
ต้องรอเหลือที่ อย่าเพิ่งเดี๋ยวมันจบ
มันลงไงวะตรงนั้นอะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่อยากกระโดดลงไปมั้ง มันเหมือนมีที่กระโดด เหลือมาเหลือโดด
โดดเลยเหรอ
เออโดดโดด
ไอ้สัสอ๋อ หลังหัก อ๋อกูเกาะข้างๆดีกว่ามันไม่ต้องเกาะตรงนี้ดีกว่า
เร็วมาเร็ว เร็ว
มันไม่ถึงวะ
เออมึงต้องยืนอยู่บนใบพัดเว้ย
อ๋อต้องยืนข้างบนมันเหรอ
ไม่งั้นมันจะถ้ามึงเกาะมันจะกระโดดไม่ได้
ไข่ร่วงไอ้เหี้ย
เร็วมาเร็วมาเร็ว
ไอ้เหี้ยไม่ถึง
มาจับจับ เอาที่จับใครเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย เราที่กัน นี้มึงลงไปทำเหี้ยอะไร